ทบทวนตัวเองนะอาหารห้าหมู่มีอะไรบ้าง นะ นะครับ อาหารวัยรุ่นมันก็ต้องผ่านการรับประทานอาหารตามหลักโภชนาการอาหารห้าหมู่มานะจากหมู่ที่หนึ่งเนี่ย โปรตีน นะ เนื้อสัตว์ ไข่ถั่วนม แล้วก็อาหารหมู่ที่สอง ก็จะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรต ข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมัน อาหารหมู่ที่สามเกลือแร่ ผักใบเขียวพืชผักต่างๆอาหารหมู่ที่สี่ ก็คือวิตามิน ได้แก่ผลไม้ต่างๆ อาหารหมู่ที่ห้า นะ พวกไขมัน นะแล้วก็ไขมันจากพืชและสัตว์ นะอันนี้ทบทวนแล้วนะ ทบทวนแล้วทีนี้มาดูอาหารสำหรับวัยรุ่น เน้น เน้นเลยนะ เนื้อนมไข่ อ่ะทีนี้ อาหารวัยรุ่นเราเน้นเนื้อนมไข่เนี่ยมันก็จะมีโปรตีนสูงนะ ทีนี้มาดูปริมาณโปรตีนเนี่ยเราได้มากน้อยขนาดไหนเราจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อการเสริมสร้างความเจริญเติบโตให้กับร่างกายของมนุษย์เรา อ่า เอ่อรู้สึกว่าจะเล็กไปนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไร ในเรื่องของการเปรียบเทียบนะ ค่าเฉลี่ยน้ำหนักกับส่วนสูง ทีนี้ความสมดุลของร่างกายเราบอกว่าเราจะโตตามวัยหรือสมวัยเนี่ยเราต้องดูว่าอายุ ส่วนสูงน้ำหนักของเราต้องมีความสมดุลกันนะ เห็นไหม อ้าวดูนะเขาบอกว่า ค่าเฉลี่ยน้ำหนักมาตรฐานนะสมมติว่าส่วนสูงของเราขนาดไหนหรือมากกว่านี้ อ่าเมตรหกสิบห้า บางคนสูง เจ็ดสิบแปดสิบนะมากกว่านี้มีนี่เปรียบเทียบให้ดูนะอ่าน้ำหนักตัว จะต้องขนาดนี้ ผู้ชายขนาดนี้ผู้หญิงขนาดนี้นะแล้วก็ส่วนสูง ส่วนสูงน้ำหนักตัว นะขนาดนี้ อันนี้สูงถึงเท่าไหร่ สูงถึงเท่าไหร่ ตอนนี้นักเรียนสูงขนาดไหน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดอยู่ตรงไหน หนึ่งร้อย หกสิบเจ็ดอ่ะประมาณตรงนี้ ประมาณตรงที่ครูชี้นี่นะ ประมาณนี้นะ ผู้ชายต้องมีน้ำหนักประมาณหกสิบเอ็ด ผู้หญิงน้ำหนัก ห้าสิบแปดใกล้เคียงไหม ใกล้เคียงไหม อ่ะดูอีกทีหนึ่ง ดูอีกทีนะ สูง สูงประมาณนี้น้ำหนักผู้ชายน้ำหนักผู้หญิง สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเท่านี้เท่านี้ นะ นะดูเอง นะช่วง สมดุลไหมเราสมดุลไหมดูแล้วใกล้เคียงไหม นักเรียนดูแล้วใกล้เคียงไหม ใกล้เคียงนะ อ่าทีนี้มาดู อะไรนะ ค่าเฉลี่ยหรืออาหารวัยรุ่นเนื้อนมไข่ปริมาณของโปรตีนที่ได้รับนะ ตัดไปดูปริมาณของโปรตีน สองศูนย์หก อ่าเจอแล้ว อ่าดูตามนี้เลยนะ ปริมาณโปรตีนในอาหารบางชนิดนะเริ่มจาก นม ดูแล้วเปรียบเทียบนะอ่ะนักเรียนดื่มนมได้อะไร ดื่มนมได้อะไรบ้าง โปรตีน ในนมนมวัวเนี่ยจะมีโปรตีนประมาณ สามจุดสาม กรัมต่อ น้ำหนักหนึ่งร้อย กรัมอาหาร นะปริมาณนะ เนี่ย อะไรมากกว่า ฮะ เนยแข็ง นะ นมผงนะ นมผงหรือเนยแข็งนมผงเยอะกว่า นมผงจะเยอะกว่านะ อ่ะทีนี้มาดูเนื้อสัตว์ อันนี้นมนะถ้าเราทานเนื้อเนี่ย เราทานเนื้อเนี่ยเราจะได้โปรตีนจากเนื้ออะไรมาก อ่ะทางโน้นยังตอบไม่ได้เหรอ ทานเนื้ออะไรเนี่ยจะได้โปรตีนมาก ฮะ อ่าดูต่อไปดูเนื้อเนี่ย อ่าดูตรงนี้เนื้ออะไรได้มาก ฮะ สูงสุดมีไหน อ่าอกเป็ด อกเป็ดนะ พวกปลาล่ะ ปลาช่อนปลาทูเนี่ยมากไหม อ่าก็ไม่มากถึงกันเนี่ยปลาช่อนปลาทู แต่ที่สูงจะมีอะไรช่วงนี้นะที่สูง อ่าเรารู้แล้วว่าเนื้ออะไรที่มีโปรตีนสูง นม ผลิตภัณฑ์นมเนี่ย นมอะไรที่มีโปรตีนสูงนะครับ อ่าเขาบอกเนื้อ นมไข่อาไข่อะไรที่มีโปรตีนสูง ฮะ อ่ามาดูได้ไข่ไข่มาดูไข่ก่อน เออ ไข่นกกระทา อ่าทีนี้เขาบอกว่าข้าวนี่เป็นสารอาหารประเภท คาร์โบไฮเดรตมันก็ต้องมีโปรตีนมั่งไหม มีทีนี้ข้าวอะไรที่มันมีโปรตีน ข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวกล้องข้าวโอ๊ตข้าวอะไรอ้าวดูข้าว ข้าวอะไร หืม เออ ข้าวอะไรสูง ข้าวสาลีนะ อ่าทีนี้ เนื้อนมไข่ถั่วผักเอาถั่ว ถั่วอะไรที่มีโปรตีนสูง อ่า ถั่วอะไรแน่ อ่าดูแล้วเปอร์เซ็นต์ คาร์โบไฮเดรตสูง อ่าจากสไลด์นิดหนึ่ง นะดูนะว่า ไอ้ เนื้อนมไข่เนี่ย อันสุดท้ายก็คือไขมันและน้ำมัน ไขมันและน้ำมันอาหารสำหรับวัยรุ่นนะ ในไขมันมีกรดอะไร หืม กรดไลโนเลอิกที่เป็นอันตราย นะที่เป็นอันตรายนะครูจะให้ดูอันตรายจาก จากไขมัน อ่าเจอแล้ว เจอแล้วนะ เขาบอกปริมาณกรด ไลโนและอีกเนี่ยเลอิกเนี่ยเป็นเป็นกรดที่ทำให้เกิดอันตรายจาก เป็นโรคผิวหนัง นะเขาบอกว่า กรดนี้ทำให้ผิวหนังอักเสบ โทษโทษ ผิดจุดนะ กรดนี้ต้องต้องมีในไขมันถ้ามีแล้วจะช่วยไม่ให้ เป็นเป็นโรคผิวหนัง ไม่ให้เป็นโรคผิวหนัง อ่า อ่าทีนี้ ถ้าขาดกรดพวกนี้ก็จะเป็นโรคผิวหนังดังนี้นะถ้าขาดนะอ่าทีนี้นักเรียนลองดูที่ว่าน้ำมันบริสุทธิ์เนี่ย น้ำมันอะไรที่มีกรด ตัวนี้มาก ที่มีประโยชน์นะ เขาบอกว่าไขมันเนี่ยมันมีอะไรที่ให้โทษ ไขมันมีอะไรให้โทษ กิน อ้วน อะไร คอเลสเตอรอล สูงใช่ไหมถ้าน้ำมันจากพืชไม่เท่าไหร่ถ้าน้ำมันจากสัตว์จะมี สูงก็เป็นโทษ แต่ถ้าถ้าขาดก็เป็นโทษ อ่ะทีนี้เรามาดูว่าปริมาณของ กรดพวกนี้ในน้ำมันน้ำมันพืชมีหลายชนิดใช่ไหม อ่าหลายชนิดอ่ามาดูสไลด์นิดหนึ่ง สไลด์ อ่ามาดูกรดตัวนี้นะ ในน้ำมัน บริสุทธิ์ ไล่ไปเลยนะตั้งแต่ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองนี่ก็มีสูงนะ ถั่วเหลืองมีสูงนะไล่จากมากมาน้อยเลยก็ได้ นะถั่วเหลืองจะมีกรดนี้สูงดีมีประโยชน์กินถั่วเหลืองเช่นนมถั่วเหลืองนะครับ นะถั่วเหลือง ที่เป็นน้ำมันทิพย์ น้ำมันจากข้าวโพดถั่วลิสงลำ นะแล้วก็ ยี่ห้อวงเล็บนั่นยี่ห้อแต่เราไม่ได้โฆษณายี่ห้อนะแต่จริงๆแล้วน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยจะมีกรด ตัวนี้สูงนะครับ เอาดูต่อไปน้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าวน้ำมันหมู น้ำมัน อะไร น้ำมันผสมได้แก่ถั่วเหลืองนักเรียนดูน้ำมันผสมน่าจะต่างกันนะ เมื่อกี้น้ำมันบริสุทธิ์นะจะมีล้วนๆเลย น้ำมันผสมจะมีถั่วเหลือง นุ่น นะ นะลำฝ้าย นะมีลำมีฝ้าย นะเห็นยัง ถั่วเหลืองมีนุ่นมีฝ้ายนะเช่นน้ำมันพวกนี้ ถั่วเหลือง มีลำมีฝ้าย เช่นน้ำมันพวกนี้นะก็บอกแล้วนะ นี่ก็คือ ปริมาณของไขมัน อ้าวดูต่อไป สไลด์ อันนี้ไม่ทบทวนแล้วนะ อยู่ในใจแล้ว นะอยู่ในใจแล้วว่า